สวัสดีครับลุงเตี้ย Channel สายเสเขียวทั่วโลกครับวันนี้ ลุงเตี้ยจะพา เอฟ ซี ของลุงมาเที่ยวเทศกาลออกพรรษา หรือเรียกว่างานบุญออกพรรษานะครับ ซึ่งปีนี้ตักบาตรเทโวโลกานาถ ที่วัดสมเด็จของอำเภอสังขละบุรีที่นี่ซึ่งชื่อวัดวัดสมเด็จ นะครับตอนนี้บรรดาชาวพุทธทั้งหลาย ได้มาหลวมรวม รวมจิตรวมใจกัน เรียกว่ารวมบุญในวันนี้ที่สนามวัดแห่งนี้นะครับอันนี้จะเป็นสถานที่ที่ พี่น้องชาวพุทธจะมาตักบาตรเทโวจะมาใส่บาตรเทโวกันวันนี้นะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับประมาณสักเก้าโมงเนี่ยนะเดี๋ยวพระก็เดินลงมานะพระคุณเจ้าก็จะเดินลงมาบิณฑบาตเขาเรียกว่าตักประเพณีตักบาตรเทโวโลกานาถนะครับอันนี้ก็เป็นเส้นทางที่ทางคณะกรรมการได้ทำเส้นทางไว้ที่พระคุณเจ้าจะเดินเดินบิณฑบาตรอบมาทางนี้ทางนี้ทางนี้รอบไปนู่นเลยนะครับรอบเข้าศาลาฉันนะอันนี้ก็เป็นองค์วัด ประเดี๋ยวพระเดี๋ยวลุงจะพาสหายเดินดู เดินดูช่วงที่หลวงพ่อท่านเดินลงมารับบิณฑบาตนะครับรับใส่บาตร อ้อมไปนู่นนะครับจะมีมากมายเลยมีชาวไทยนะชาวมอญชาวกะเหรี่ยงชาวพม่านะครับที่มารวมบุญวันนี้ซึ่งเป็นบุญใหญ่ของอำเภอสังขละบุรี จริงๆแล้วนะครับที่อำเภอสังขละบุรีเนี่ยจัดประเพณีตัก ตักบาตรหลวง หรือว่าตักบาตรเทโว นะครับจะสลับกันปีละครั้งนะครับปีหนึ่งวัดสมเด็จ ปีที่สองก็จะไป วัดศรีสุวรรณปีที่สามก็จะไปวัดหลวงพ่ออุตตมะนะครับปีนี้ก็เริ่มสตาร์ทแรกนะเริ่มจากวัดสมเด็จฝั่งไทยนะครับ เดี๋ยวลุงจะพา เอฟ ซี ของลุงไปเดินดู แต่ละเผ่านะครับแต่ละมีจะมีชาวมอญชาวกะเหรี่ยงชาวพม่านะแล้วก็ชาวลาวเชื้อสายไทย ชาวไทยเชื้อสายมอญนะครับก็มีชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงเดี๋ยวจะรวมบุญกันเยอะมากนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปเดินดูครับเดินดูทางนู้นทางนู้น นะเลาะๆไป ตรงนี้ก็เสียงเสียงมโหรีอ่าเขาเรียกว่าลิเกมอญนะเดี๋ยวจะพาไปดูทางนู้นเนาะไป เฮ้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  ตอนนี้พี่น้องที่จะมารอใส่บาตรพระคุณเจ้าก็ยืนลำรอกันอยู่นะครับ กว้างมากครับสนามสนามบุญวันนี้ซึ่งเทศกาลตักบาตรเทโวโลกนาถนะครับตามประเพณีของพี่น้องชาวพุทธ ตอนนี้ก็มีหลายเผ่าพันธุ์นะครับหลายหลายหลายเผ่าเชื้อชาตินะฮะของพี่น้องชาวพุทธโดยเฉพาะนะครับ อ่าสหาย เอฟ ซี ครับลองดูมากมายเลยนะครับจะมีทั้งอ่าคนมอญคนกะเหรี่ยงคนลาวคนไทยนะครับที่นี่รวมกันหลายเผ่านะฮะที่นี่ก็วัดสมเด็จนะครับซึ่งประเพณีตักบาตรเทโวหรือตักบาตรหลวงนั่นแหละนะฮะสหายเนาะ ลุงต้นก็มาด้วย อาจารย์ สวัสดีครับสาธุ <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวลุงจะพา เอฟ ซี เดินดู ผู้ที่มารอ ใส่บาตรหลวงพ่อนะครับตอนนี้พระคุณเจ้ากำลังเดินมาใกล้ลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ประเพณีตักบาตรเทโวโลกนาถ ให้สหายพาดูเรื่อยๆครับเดี๋ยวตากล้องพา เอฟ ซี ดู เอฟ ซี ของลุงครับวันนี้ลุงจะพา สหายดูละครมอญหรือว่าขยแยมอญนะนี่แหละครับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายรามัญกำลังแสดงอยู่ในงาน ตักบาตรเทโวนะครับ ให้สหายได้ชมกันทั่วโลกเลยทีเดียวครับตอนนี้ การรำการเต้นของพี่น้องชาวไทยรามันนะครับ ซึ่งเป็นนักเต้นของพี่น้องชาวไทยรามันนะครับ ซึ่งเป็นพระเอกนางเอกนักเต้นของละครมอญ ที่ได้ เดินทางมาลำในงานนี้มาจาก มวกคะเนียงนะครับชุดนี้นะฮะละครชุดนี้สหายลองดูเลยครับลำประเภท ละครมอญละครกะเหรี่ยงละครพม่า จะคนละแนวนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าละครมอญนะครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ที่รักสหายสายเขียวทั่วโลก สำหรับคลิปนี้พาสหายมาดูการตักบาตรเทโวโลกนาถนะครับซึ่งประเพณีของพี่น้องชาวไทยหรือว่าพี่น้องชาวพุทธนะครับ ตอนนี้ก็จะเสร็จสิ้นนะครับในการพาสหายมาดูการตักบาตรเทโวเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe subscribe นะครับกดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งขอบคุณผู้ติดตามที่เคารพทุกท่านเลยทีเดียวขอบคุณครับผม สวัสดีครับสวัสดีกุ๊บกุ๊บคะเนีย บิงกลาบา สุรไซโอสุรไซกู้กาดีพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะ